ตือลานอดอเตบลอเปบากูบือเปเวดามาชีโพบาเลกูบือแท้กูบือกาลอซาเปนีเกมีแท้เนกูเฮยบือยกาเฮนาเพ เนแต่เล เนเอยาเตโซดาเนซา เนเฮยา
ไปนะ ใบผักอ่ะ น้องห่อเป็นไหมเดี๋ยวให้พี่มาช่วยให้พี่ช่วยห่อ
เยอะห่อไม่เป็นเยอะห่อ
พี่เขาห่อมานั่งกับน้องคนหนึ่งพี่เอาพี่โยมานั่งหน่อย
เยอะพี่ออมไปนั่งกับน้อง
พี่
ทุกคนค่ะหนูห่อไม่เป็นนะ
พี่โอไปนั่งไปช่วยน้องไปช่วยน้องห่อก่อน
ให้พี่ให้พี่น้ำสาย
อ่ะเด็กๆข้าวที่เราทดลองวันนี้อันนี้คือข้าวอะไรนะ
เหนียวข้าวผักเหนียวข้าวเหนียว
อ่ะอะไรนะ ข้าวเหนียวหรือข้าวกะเหรี่ยงข้าวอะไรนะ
ข้าวกะเหรี่ยง
ข้าวกะเหรี่ยงเราห่อข้าวเหนียวกันไปแล้วเดี๋ยวเราอันนี้ข้าวกะเหรี่ยงอ่ะเดี๋ยวครูแบ่งข้าว
เฮ้ยอย่าพึ่ง ก็ขอใบนั้น
อ่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ ตอก ตอกใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ตอก ใบมันห่อแล้วลูกจริงๆต้องใช้ใบที่มันแบๆนี่มันห่อไปแล้ว
เอาใบห่อ
เขามีเวลาเก็บของเขานะคะต้องเก็บตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะว่าใบมันจะไม่ อันนี้ได้แล้วอ๋ออันนี้ของหนูอ่ะอันนี้หนูอ่ะเอานี้อันนี้จับอันนี้แล้วอันนี้ไปใส่ให้พี่เบลช่วย
บอกว่าใบนี้มันแตก
ใช่พอใบมันแตกแล้วมันห่อไม่ได้ลูก
แล้วพาไปเก็บแล้ว ก็ไปทางนี้
แล้วถ้ามันจากการกรอบที่
มันจะระเบิด
พอก่อนเดี๋ยวมันแน่น
เอาไม่ได้นะพี่เอาไปใหม่
ไอ้คนนั้น
ตกลงที่กระปุกกับที่กระปุก
อุ้ยใกล้จะหมดแล้วมีสีฟ้า
คุณครูเอากลับมาเลยขอบคุณครับ
ใช่
ได้ป่ะ
นี่กระเป๋า
เดี๋ยวให้ครูฝนทำให้ใหม่
นี่สีเหลือง เดี๋ยว ทำไมคือครูบอกแล้วเมื่อเช้า
มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
โอเค สีอะไรนี่สีอะไร พอมันเอามาผสมกับพอมันเอามาผสมกับข้าวกะเหรี่ยงมันเป็นสีอะไร
สีนี้
สีอะไรนะ
มันเป็นสีอะไร
สีม่วง
แล้วอันเนี้ย ดอกอะไร
ฟ้าไป สีน้ำเงิน
ภาษาอังกฤษ
Yellow Yellow Green Red Red Purple
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาถือนึกดีๆนึกดีๆ
อ๋ออ๋อ
Blue
โอ้สำเนียงได้ด้วย
แม่ของใคร
แม่ของต้นอ้อ
โอ้แม่ของหนู
อันนี้คือข้าวอะไร ข้าวเหนียว
ขอนั่ง
แล้วนี่คืออะไรเราใช้อะไรข้าวอะไรอันเนี้ยเราใช้ข้าวอะไรอันเนี้ยที่เราห่อไปเมื่อกี้ เราใช้ข้าวกะเหรี่ยงนะคะอันนี้มันยังร้อนอยู่นะอย่าพึ่งนะปกติแล้ว อ่ะเดี๋ยวแกะคุณครูแกะให้ดูหนึ่งอันก่อน อันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะข้าวห่อแกะอันนี้อันเล็กๆปกติแล้วข้าวห่อของเราใช้ที่ใช้ข้าวเหนียวมันเป็นยังไงคะ เหนียวไหม เหนียวกินไหมพี่ต้นอ้อ
เอาข้าวไปวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวครูจะเอาข้าวใส่ในแก้วให้หนู
แบ่งกันพี่ก้าแบ่งอันนี้ก่อนอ่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้เดี๋ยวอันนี้ครูแกะให้นะ
มันจะเหมือนกันไหม
มันจะเหมือนกันไหมเด็กๆดูอันอะไรนะอันนี้ทำจากข้าวอะไรนะข้าวกะเหรี่ยงอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวกะเหรี่ยงใช่ไหมอ่ะดูซิมันจะเหมือนกันไหม
เดี๋ยวขอขึ้นเลยเดี๋ยว
เหมือนไหมเอ่ยดูดิเหมือนไหม
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนป่ะ
มันเป็นรูปทรงเหมือนกันเปล่าลองดูดิ
ทรงเหมือนกันไหมคะ อ่ะลองบิดูว่ามันจะเหมือนกันไหมลองบิ
ไอ้เจ้านี่มันหิวจริงๆเหรอ
เหมือนกันไหม ร้อนมันร้อนมันเพิ่งออกมา
ร้อนนะ
มันไม่เหมือน
แป๊บหนึ่งพี่ออมสินอ่ะไม่เหมือนเป็นเพราะว่าทำไมคะ มันยังไงข้าวมันเป็นยังไง
เหนียว
อันไหนเหนียวอันไหนเหนียวกว่า
อันนี้
อันนี้เหนียวกว่าใช่ไหมแก้วบอกอันนู้นเหนียวกว่าเหรออ่ะแก้วลองกัดให้หมดเลยลองเหมือนกันไหมเหนียวกว่าไหม
กินไปแค่3 รอบเอง ไหนเหนียวของหนูยังไม่ได้กิน
อ่ะ พี่ปิมลองกินดิเอาไปทั้งมันเลย
ของหนูยังไม่กินเลย
เอาดูพี่ต้นแก้วยังไม่ได้กินเราอ่ะจะให้ปล่อยให้ต้นแก้วกินมั่งเอ้ยต้นอ้อกินมั่ง
อ๋อแล้วว่าเขาทำสวย
แก้วกินไปแล้ว
เพราะว่าเขาพับให้มันเสมอกับด้านข้างหลังเราไม่ได้พับ
อ่ะ
กินไปเข้าไปไม่
อันไหนเหนียวกว่ากันคะ
อันนี้
อันนี้ใช่ไหมมันทำได้ใช่ไหมคะสรุปแล้วข้าวกะเหรี่ยงทำข้าวห่อได้ไหม
ได้
ทำได้แต่ว่ามันเหนียวเหมือนข้าวเหนียวไหม ไม่เหมือนชอบกินแบบไหนมากกว่า
แบบนี้
อ้าวชอบกินแบบข้าวกะเหรี่ยงเหรอ
หนูชอบกินแบบข้าวนี้อ่ะ
หนูชอบกินแบบข้าวเหนียว
นะ สิโคที่เลยยมุโดกันเดนา ตูโลนาฮาน ยาอูที่จากปากพอเดือนา ก็ชิตาโตเนอวิโดมาโน นักญมกโตเนนะคุโรตาโนโมโปปริโอเฮฮานโตบลเฮกวาโลกเว ထီၣ်ဆီလံယဘုပၢ်.